เออ <laughs> กินที่ไม่ไหม้นะลูกนะ
ไปขุดต่อดีกว่าเพชรเยอะแยะ
น่าอร่อยมากเลยจ้า กับข้าววันนี้ข้าวจี่ กับ ปิ้งปลาชะโด ฝีมือ พ่อของเด็กๆไปหาเองเลยนะจ๊ะ ปิ้งปลาส้มจ้าพี่น้องไฮไลท์วันนี้ ขาวๆเนื้อขาวๆปลาชะโด อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย ปลาชะโด ฝีมือไผเฮ็ดลูกแม่ใหญ่นัดบ่ แม่ใหญ่นัดเฮ็ด ปลาชะโด กับข้าววันนี้อุดมสมบูรณ์มากค่ะ มีทั้งปลาแห้ง ปลาปิ้ง ปลาแห้ง ดอกแคลวก อร่อยอร่อย ยายดากินได้ครึ่งละ
เฝ้าบ้านฉันให้ดีด้วยนะ
ไม่ก็วางไว้ลูก